เมื่อพวกเราเป็นนักโทษที่ถูกจับตัวมา เพื่อดิ้นรนให้รอดชีวิต และพวกเลวจะออกคำสั่งพวกเราแบบโหดๆถ้าใครรอดจะได้ขึ้นลิฟต์ไปชั้นต่อไป ไม่รู้ว่าที่นี่จะสิ้นสุดที่ชั้นไหน แต่พวกเราต้องออกไปให้ได้ เย
วิว
้ทำไมทุกคนถึงโดนโกนหัวแบบนั้นน่ะฉันไม่เข้าใจเลย
โอ้โห ผมหัวโล้นเลย
ฉันไม่โดนคนนึงล่ะ
โอ้โห ก็เธอเป็นผู้หญิงไง แล้วดูพี่กิจนายตาใสมากเลยนะ
เออ นี่คือหน้าที่แท้จริงผมไม่น่าแก่
ภายใต้หน้าที่ย่นของนายเนี่ยมีตาใสแล้วก็หน้าที่อ่อนเยาว์ส่วนพี่ไม้นี่หน้าอะไรจ๊ะ
ค่ะ
ยาวเหรอ วิววิว
<laughs> หน้าสุดแอนิเมะสุดฮอต
วิววิว
โอเค
นี่มิ
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็พวกเราต้องรีบขึ้นลิฟต์ก่อน เพราะเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราขึ้นช้าแล้วก็วันนี้เนี่ยเราจะอดอาหารนะทุกคน let's go
โอ้ยอยากกินฉันหิวข้าว
โอเคโก
ฉันหิวข้าวแล้ว
ยาฮ
มาครูับ เราจะเริ่มการออกเดิน
ผมจะบอกความลับ
อ๋อ
ทาง
ของผมให้นะ
อะไรอ่ะ
ผมนะไม่มีแว่นดำอยู่แล้วว่าผมตาบอดแล้วตอนนี้ผมมองไม่เห็น
ฉันแนะนำให้นายเสยผมด้านข้างที่ปัดเป๋ขึ้นนะเดี๋ยวนายจะมองเห็นเอง
เอาเหรอสรุปผมมันบังเหรอ
ใช่ผมนายนี่บีเบอร์มาก มา เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะเจอคำสั่งอะไรโหดๆบ้างไหม แต่ที่สำคัญคือพวกเราจะต้องขึ้นไปในชั้นที่สูง ยิ่งสูงยิ่งแบบโหดขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ฉันจะรอดให้ได้เพื่อกินข้าว
เอ้ย
ยิ่งสูงยิ่งหิว
ฉันด้วย
เราจะได้กินข้าวกิน
อุ้ย
หิว
ข้าว
ดูดิ
เวอร์
อะไรอ่ะ
อันนี้มันคือลิฟต์เหมือนคล้ายๆแบบแพลตฟอร์มเลยนะทุกคน
โอ้ยมันหนังเรื่องแพลตฟอร์มเห
ใช่
ดู
รออันนั้น
ฉันเคย
มันจะ
เขาลงไง
ดูอยู่
แพลตฟอร์มไง
ใช่ เฮ้ยพวกนายไม่คิดจะมาเล่นกับพวกเราเหรอ ไม่อะเราไม่ชอบพวกคนหัวโลนอ้าวบูรี่ดิ
เอา
อ้าว
อ้าว
โว้ยนี่ชั้นอะไรเพื่อนชั้นหนึ่ง
ว้าว
ชั้นหนึ่ง
ชั้นหนึ่งแล้ว
นี่ไงเขามีตัวเลขอยู่
เอ้า
แพลตฟอร์มที่
เฮ้ยทำไรอ่ะ
1 ในชั้นนี้เราจะต้องเจอกับอะไรบ้างหนอ
รอดูรอดูรอดู
เฮ้ยเรากิ้งได้ด้วยเหรอ บราบ
ม้วนม้วน
กินง่าย
บราบ
เอออะไรอ่ะ
ตอนที่หนึ่งทำอะไร
เอาละพวกนายเตรียมตัวให้ดี ในชั้นแรกฉันจะให้พวกนายเอาชีวิตรอด ว้ายเครื่องบด
ว้าย
อุ้ย
เครื่องบด
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย ให้
เอาชีวิตรอด
เราต้อง
ตาย
ชีวิตรอด
วิ่งสลับไป
เถอะ โอ๊ย
ต้องสลับไปสลับมาต้องสลับไปสลับมา
เกินไปหรือเปล่า เกินไปหรือเปล่าโอ้ยโอ้ย ห้ามโดนเส้นสีแดงเด็ดขาดเลยนะทุกคนมันเป็นเลเซอ
ฮึบ
อุ้ย
ร์
ฉันเกือบตาย
โอ้ เฮ้ยไอ้จุ๊บพ่อจุ๊บพ่อเฮ้ยน้ำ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 เฮ้ย
อีกไม่กี่วิอีกไม่กี่วิอดทนไว้
ฉันไม่ได้คิดไปเองนะว่าตอนนี้มันเร็วขึ้นเรื่อยๆอะเพื่อน
สี่
วู้
สามสองหนึ่ง
สามสองหนึ่งเอ้ยรอด
เอ้
เอ้
ยเรียบร้อย
ไหมโอ
ย
้
เอาล่ะที่นายพวกนายเอาชีวิตรอด
รอดไปได้จ้ะ
ฉันรอด
ได้ให้กลับไปที่ลิฟต์ซะแล้วพวกเราจะยกนายขึ้นไปชั้นที่สูง ว้าว
ด่านแรกก็ตึงเลยนะ
อะไรเพื่อนเฮ้ย
ไปดูเพดานดิเพื่อนดูเพดานดิ
อะไรอะ
เพดานนี้คืออะไรอ่ะ ก็แค่เพดานหินขรุขระเท่านั้นเอง เฮ้ย มีของ
เออวาย
อะไรอะเพดาน
เย้ดูของตรงนั้นสิ มีไหปลาร้าแจก เฮ้ยจะเริ่มมัน
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยมันจะถล่มมันจะถล่มมันถล่ม
สั่นนะ ว้าย เพดานถล
อุ้ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโอ้โหยเลือดกระจาย
่ม ระวังให้ดีๆ ระวังให้ดีๆ เฮ้ยฉันว่าตรงที่มันเคยถล่มแล้วมันไม่น่าจะถล่มซ้ำนะพี่ไม้นายว่าไหม
ฉันก็ไม่เชื่อหรอกฉันโดนอยู่เนี่ยโอ้
ปลอดภัย
ว้ายฉันก็โดนเหมือนกัน เฮ้ยเฮ้ย
จุ๊บแจงโดนไปแล้ว
โอ้
ใช่เลือดฉันเกือบหมดอ่ะ
อ้าว
โถจุ๊บแจงเธอนี่เอาชีวิตรอดยากนะ
อ๋อ
อย่าเห็นตายละกัน
ใครจะกิ้งออกไปข้างนอก
ไปกันต่อ
เฮ้ย อะไรอ่ะ
อุ้ยฮอทดอก
เฮ้ย
ของกินมะนี่
กินได้ไหมอ่ะกินได้ไหม
เฮ้ยทำไมรอบนี้ดูธรรมชาติสดใส
เฮ้ย ถึงเวลากินข้าวแล้วเหรอ
แพลตฟอร์มที่3กินฮอทดอกให้หมด โอ้โหของชอบอยู่แล้วงับ
ได้เลย
งับ
ง
งำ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 ง
งำ
กินบนโต๊ะ
ำ
ำ
งับ
กินกินให้หมด
กินข้างเสาไฟ twerk ไปกินไป
เฮ้ยรู้สึกว่านี่เราต้องช่วยกันนะเพื่อนเราต้องช่วยกันกินให้หมด
อันนี้ต้องช่วยต้องช่วยนะ
หมดหรือยังหมดหรือยัง
เฮ้ยข้างหลังข้างหลังตรงนั้นตรงนั้นมีอันหนึ่งพี่ไหม
เฮ้ยมีว่ามี
หมดแล้วปะหมดแล้วปะ
งำ
เฮ้ยเรียบร้อย
โอ้ยสุด
ผมนั่งรอ
เย
ยอด
้
สบายมาก รีบขึ้นมาบนแพลตฟอร์มภายใน 9 วินาที เอาขึ้นไปได้เลยครับไม่ต้องรอพี่โมก็ได้
เฮ้ยใจเย็นดิ ผมฮอทดอกติดคอเนี่ยเมื่อกี้
สบาย
โอ้กินรีบกินรีบเคี้ยว
แพลตฟอร์มที่ 4เอาชีวิตรอด รอดจากอะไรอ่ะ
จากอะไรอ่ะเพื่อน
ก็จะอะไรอีกแล้ว
ห้ามเดินกำแพง
อะไร
เฮ้ย
อุ้ย
โอ้ย
เฮ้ยทำไงอ่ะ
เดี๋ยว
ปึ๊บนี
คือเรา
่
ม้วนม้วน
อ๋อม้วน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 
ต้องกิ้งผ่านเหรอ ใช่ไหม
ไอ้บ้าเอ
อ๋อ
กริ้ง้ม้วน
ย
เฮ้ย
อุ้ย
ธรรมดานะนี่เราเหมือนเล่นสควิดเกมเลยปะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
โอ้โห
ไม่เท่าไหร่นะ
กำแพงเลเซอร์ทำอะไรพวกเราไม่ได้หรอกนะคุณคนออกคำสั่ง
โอ้
จริง
เอ้
ย
เฮ้ย
เอ้ยกำแพงหันษากำแพงหันษา
ย กระโดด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  วู้
เฮ้ย
ชิวๆเหมือนเกมเด็กอะเกมเด็กอะเนี่ย
ใช่เกมเด็กอ่ะขอแบบแรงกว่านี้ได้ไหมพี่กิตบอกเอาเฉพาะตรงพี่กิตเท่านั้น
ขอกระชากกระชาก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวนี้เข้าประตู
เร็วๆอ่ะพุ่งเร็วๆอ่ะ
ตื้อดื ด
แบบ The Flash
อ่อนหัด
มี all member ไหมคะ
วู
กระโด้ ด
เอ
ธรรมดาเนาะ
รอดรอดเรารอด
้ย
ฉันว่าด่านแรกๆมันดูธรรมดา basic
อยากจะฆ่าพวกฉันมาแบบไม่มีที่หลบดีกว่า
จริง
มีฮิวไหมอยากได้ฮิวจังเลย
เออเจ๋ง
เออ
ชั้นที่ 7ชั้นนี้อันตรายหน่อยนะเอาชีวิตรอด
จากอะไรอะเพื่อน
อะไรไม่รู้ว่าเก็บไหก่อน
เฮ้ยเสียงเพลงมันดังแบบแปลกๆเฮ้ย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 กำแพง
โอ้ยโอ้ย
เอ้
โอ้
ย
โอ้โห
ยกำแพงโอ้
อุ้ยอุ้ย
ว้าย
โอ้โห
ย ไปกำแพงถูกปิดอะ
อุ้ยกำแพงมันดันกำแพงมันดัน
กำแพงทั้งหมด6ด้านของเราจะทะลุมาที่ตัวพวกนายใครโดนก็
อู้อู้
มันไม่ใช่หกนะมันแปดนะ
แบนไปแล้ว
หลบหลบหลบ
โอ้โหย
โอ้
โอ้ยดูพี่โมกับจุ๊บแจง
ย
ครึ่ง
ดิจะตายอยู่แล้วอะ
ครึ่งหลอดเลย
Angry War ชื่อว่า Angry War
ใจเย็นๆใจเย็นๆพวกนายยังมีอัตราการรอดชีวิตอยู่เอ้ยมันมาอีกแล้ว
โอ้โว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 ้
รู้สึกว่ามันจะแบบว่าค่อยๆกระแทกมาแค่ตรงกลางเท่านั้นนะถ้าเราอยู่ตรงฝั่งนี้เราก็น่าจะรอดนะเพื่อนเอ้ยเราอยู่ข้างๆไหม
โอ้ย ฉันโดนไปสองที
เออลองไหม
นี่ไงนี่ไงอยู่ข้างๆ
หมดเวลาแล้วเฮ้ยหมดเวลาแล้วจะปั่นอีกเหรอโอ้ย
เฮ้ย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 โอ้โหโอ้โห
โอ้โห
นั่นไง
ทุกคน
ดูจากเลือดแล้วโดนกันไปคนละทีสองที
ทุกคน
ฉันว่าแล้วเชียวมันไม่ปล่อยให้พวกเรารอดไปง่ายๆหรอกเพื่อนเอ้ย
ตายอยู่แล้วเนี่ย
เหมือนเดิมเลยคือแป้งเลือกไปทางไหนแป้งเลือกอยู่ตรงไหนอย่าไป เต็มเต็มเลยเมื่อกี้
อ๋อ
เฮ้ยเพื่อน
แพลตฟอร์มที่ 8
พื้นมันแปลกๆนะ
ดูเหมือนพวกนายจะ สิ้นความสามัคคีกันแล้วสินะเอ้ย อะไรอะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
โว้ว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 
อุ้ย
ว้าย
โว้ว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 
โอ้โห
โอ้โห
อุ้ย
เฮ้ยแล้วเราจะเอาชีวิตรอดได้ยังไง
จะตายอยู่แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยมันค่อยๆแทงออกมา
ค่อยม้วนค่อยม้วนค่อยม้วนโอ้โหโอ้
มัน โอ้
โอ้
โห
เอือ
ยโอ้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 ย
จะตายฮือ
อ้าวจุ๊บแจง
ตาย
มีคนตาย
ตาย
เลย
มีคนตาย
แล้ว
ให้ตายเถอะนี่มันโหดเกินไปแล้ว
แล้ว
เฮ้ยหินมาจากทั่วทุกสารทิศ
ปั๊มหัวใจชาโม่
ไม่มันมีจาก
กลิ้งไปเรื่อยๆกลิ้งไปเรื่อยๆเอาชีวิตรอดเรื่อยๆ
มันมีจากพื้นมันมีจากพื้นพุ่งขึ้นมาด้วยนะ
เฮ้ย ฉันรู้แล้วที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่ที่มันโด่งขึ้นมาแล้วมันจะไม่โด่งขึ้นมาอีกฉันเชื่อ
ไม่เชื่อหรอก
ฮ่า
ไม่เชื่อเพราะเราโดนแล้ว
มีแต่คนบ้าเท่านั้นแหละที่วิ่งกระตือรือร้น ฉันเนี่ยอยู่อย่างผู้ชนะ อยู่อย่างผู้ชนะ วู้ฮู
เอ้อ
เรียบร้อย
จริงหรือเปล่าเนี่ย
คนที่รอดในรอบนี้มีแค่3คนเท่านั้น
แล้วเขาจะเกิดไหมอู้
เฮ้ยธง
อะไรฉันกลับมาแล้ว
เขาเกิดมาใหม่
เฮ้ย พวกนายมีชีวิตเกิดเหรอซื้อ
สวัสดี
Robux สินะ
มีธงอันหนึ่ง
มันเกิดฟรี
มาถึงแพลตฟอร์มที่9แล้วครับผมเขาบอกว่าให้ไปเก็บธง
Capture the flag เฮ้ย
เฮ้ย
ว้า
โอเค
ย
โอเคยอดเยี่ยมพี่ไม้ไงจ๊ะ
<laughs>
ไงต่ออ่ะ โอเค <laughs> ชอบเลย
ไม่นะ
ไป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 กลับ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 เออนั่นแหละ
ขอบคุณสำหรับการเสียสละ
นี่ ดูจากเลือดแล้ว <laughs> เป็นแบบนั้น
พวกนายดูเลือดฉันดิปริมมาก
ปิดเหมือนกัน
นี่คือสามัคคีคือพลัง เอาชีวิตรอดในชั้น 12
จากอะไรนะเพื่อนอุ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
ระเบิด
มันเกิน
บะ ถังระเบิดถังระเบิดถังระเบิดระวังถังระเบิด
โอ้
โอ้ ลงมาแค่นี้
ดอกกี้คองเหรอ
ไม่พนามือพวกเราหรอกนะ
เฉยๆอะเฉยๆ
ยิวยืนนิ่ง
เฉยๆเฉยๆเดี๋ยวฉันยืนหน้ารูระเบิดเลยอ้าแมวดีกว่า นี่ฉันยืนตรงนี้เลยละกันเฮ้ยฉันยืนตรงกลางเลยอ่ะนี่พวกนาย
อ๋อ
เรามาลองเสี่ยงดวงกันดูว่ามันจะปาระเบิดใส่เราตรงนี้หรือไม่
ว่าไง ได้
โดน
เฮ้ย
ลองดูนะ
ห้ามขยับเลยนะ
แน่นอน
จุ๊บแจง
รอนะ
มารวมกลุ่มกับพวกเรา มาดู
อะ
มีคนโดนมีคนโดน
โอ้โห โอ้โห เฮ้ย
มีคนโดน
เหมือนเกม
เราอยู่ตั้งนาน
มีคนโดน
มันฉลาดขึ้นเลยพวก
ไม่เห็นเป็นไรเลยเนาะอุ๊ย
เฮ้ย
นาย
แอมบีแบ็ก
วู้
อุ้ยไปแล้วอุ้ย
โอ้โหเกือบแล้ว
หูย เกมมันฉลาดขึ้นนะเนี่ยมันรู้ว่าเราจะทำการโกงเกมไง
อยู่ตั้งนานไม่มีอะไรพอจะล็อตเดินมาระเบิดมาเลย
เออเป็นที่สล็อตแหละ
โถ่เอ้ย
ก็ผมบอกแล้ว
ด่านที่13เลขอาถรรพ์เอาชีวิตรอดในชั้นนี้ อุ้ยโอ้ย
อ๋อ
อุ้ย
ระเบิดระเบิดไอ้ลูกบอลเด้งดึง
โอ้โห
ลูกหนามลูกหนาม
ลงหัวเลยหนามลงหัวเลย
เฮ้ยฉันรู้แล้วหนามเด้งหนามเด้ง
อุ๊ย
นั่นหนามเด้ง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 
อย่าได้หนามเด้งทุเรียนหมอนทอง เอาชีวิตรอดจากทุเรียนหมอนทองว้าว
อู้หนามเด้ง
ยังไม่สะใจยังไม่สะใจ
อ๋อมันมีลูกเดียว
ใช่ใช่ใช่
ใช่ลูกเดียว
พวกนายเชื่อไหมว่าถ้าพวกนายอยู่ตามมุม เดี๋ยวพวกนายจะ
โอเคอยู่ตาม
นายจะโดนเต็ม
อะไรนะอะไรนะ
มุม
ขออีกทีดิ
อ๋อ
อะไรนะพูดเลยนะ
เออเมื่อกี้ว่าอะไรนะ
นายจะรอดถ้าพวกนายอยู่มุม
อุ้ยข้างบนมีห้อง backroom ด้วยข้างบนน่ะ
Survive ใช่เหรอเอ้ย
ข้างบนเป็น backroom อ่ะเออ
จริงข้างบนเป็นเอ๊ะ
เฮ้ย don't touch light อุ้ยห้ามโดนแสง
อุ้ยอุ้ยอย่าโดนแสง
โอ้
โอ้โห
แตงแตงตาระรังแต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 ง
เฮ้ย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 
อันนี้คือลำแสง
โอ้เออ
ลำแสงจับพวกโจรเอ้ย พวกเราไม่ได้มาขโมยอะไรเราแค่อยากจะออกจากที่นี่เท่านั้นเราจะเอาชีวิตรอด
โอ้ยแล้วมันใหญ่จังอะ
เฮ้ยจะมาฮึบเอ้ยโอ้โหโดนทุกดอก
ลอโถ
แล้วบอกว่าเซียน
<laughs> อะไรนะต้องจ่ายด้วย Robux แล้วเหรอ
ใช่
ไอ้ของผมยังฟรีผมยังฟรีอยู่ผมยังฟรีอยู่
<laughs>
โอ้
ตายรอบแรก
ย
เฮ้ยผมอยากเล่น backroom
เฮ้ยห้องต่อไปเขาบอกว่าเป็น backroom อ่ะ
เฮ้ย backroom
เฮ้ย
เล่นไงอ่ะ
มันมีตัวอะไรมาวะเนี่ย
พวกนายคงรู้จักห้องนี้เป็นอย่างดีในแพลตฟอร์ม 15 ไม่เคยมีใครรอดเลยสักครั้ง ขอให้โชคดี
เอาไว้จากอะไรอ่ะเราต้องเดิน
เฮ้ย เราต้องหา
Watch your back
ลิฟต์อันใหม่หรอหรือไงอะ
ไม่รู้อ่ะ
ฉันรู้สึกแปลกๆไงไม่รู้เพื่อน
ไปทางไหนดีอ่ะ
เหมือนมีเสียง ตลอดเลยอะ
ไปตัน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 
เฮ้ยตัวอะไร ตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไร
เฮ้ยขวาขวาขวาตะกี้ขวาตะกี้
เฮ้ย
เฮ้ยพี่โบ
บอกเลยถ้ามันเห็นนายนะไม่รอด
หัวจับ
ว้าว โอ้โหมันตามไปกิดไปเฮ้ยมันเป็นหัวกะโหลกมันเป็นหัวกะโหลกมีขา
ไปหาใคร มีขาด้วยเหรอ
ใช่มันมีขาด้วยเฮ้ยเดี๋ยววิ่งวิ่งวิ่งไปวิ่งไปวิ่งฉันต้องหาทางขึ้นลิฟต์ให้ได้แล้ว
4 วิ 3 2 1
แล้วลิฟต์อยู่ไหนอะฉันหาลิฟต์ไม่เจอ
โอเคต้องกลับแพลตฟอร์ม
โอ้
โอเคถ้านายไปไกลเกินนายจะตุย
เรามีแค่ 20 วินาทีในการที่จะกลับแพลตฟอร์มลิฟต์ของเราอะ
มาเร็ว
โอ้
อยู่ซ้ำไดนอ
พี่กิต ฉันไม่รู้แล้วมันอยู่ไหนนะลิฟต์เราอะ
ลาก่อย
เจอกันที่จุดเกิด
ๆเอาห้าสี่สาม
ลิฟต์ไม่เจอไม่เจอลิฟต์
สอง หนึ่ง
ลาก่อนทุกคน
ว้า
ว้าว
ฉันเกิดฉันเกิด
โอเคทุกคนเกิดใหม่หมดเลย
โอ้ วะ
โอ้
อย่าให้มันโดนกินเหรออย่า
ทำไมมันมืดแบบนี้อ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ย
โดนกิน
โอ้ยแพ็คแมน
ไอ้แพ็กแมน งาบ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 
แพ็กแมนปีศาจแพ็กแมนปีศาจ
งาบงาบอ้ามันจะกินฉันอุ้ยถู ดีนะเนี่ยฉันกลิ้งก่อน จับให้ได้จับให้ได้เด้ ยังไม่มีคนตายมีคนโดนงาบแล้วหนึ่งก็เห็น
ผมโดนไปหนึ่งผมโดนไปหนึ่ง
เฮ้ยมันออกมาอีกแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยมันมีอีกตัว
ไม่ได้มีตัวเดียวมาเถอะพี่น้องแดงน้ำเงินโอ้ยพวกเราไม่ใช่ก้อนเราไม่ใช่ก้อนเหรียญที่พวกนายจะต้องมากัดนะ เฮ้ย
เราไม่ใช่
โอ๊
กินอะไรก็เลือกหน่อย
ผี
ย
ดิ
จะตาย
กินอะไรก็เลือกหน่อย3 2
โอ้ย
1
อ้าวมีคน
โอ้โห
โอ้
นอนอ้าวจุ๊บแจงนอน
ใช่จะโดนทีเดียวตายเลย
มีคนคว่ำหน้า
โอ
เหลือเลือด้ 8
อะไรอ่ะ
เฮ้ย เขาบอกว่า
เงินรางวัล
มีเงินรางวัลอยู่ตรงนั้นอะ1 ล้าน
เอาดิ
1 ล้านพี่ไป
เอา
นายเชื่อมันเหรอเป็นไง
แหวะ
โอ้เงียบซะด้วย
น่า
โอเคกลับ
โอเคเดินกลับ
เฮ้ย
ถ้าพี่ไม้แบบว่าแกล้งคนอื่นพี่ไม้เข้าไปแล้วบอกเฮ้ยมันมีหนึ่งเงินล้านจริงรับรองได้เลย
เฮ้ยทุกคน
ใช่
ตายหยกตี
มีร้านจริงมีหนังร้านจริง
ไม่ต้องไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้ว
ไม่ทัน
<laughs>
น่าช้าไปนิดนึง
แบบไม่ทันมากๆอีสพาย
ฮะ
คืออะไรอ่ะอ๋อให้เราสามารถซื้ออุปกรณ์ซื้อของได้ปะ
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น
สวัสดีเจเรต
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
อ๋อฝั่งนู้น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 มีร้านขายของ เฮ้ยพวกนายมาเหนื่อยๆซื้อของกันหน่อยไหมอุ้ย มี med kit ด้วยฉันซื้อ med kit ไว้ดีกว่า
แบนเดด
med kit อุ้ยอันนี้ Legends of สามารถทำอะไรได้หรือเปล่า
ได้อ่ะ
สามารถฮิวเพื่อนเป็นหมู่คณะได
เฮ้ยเป็นหมูคะน้าได้ด้วยเหรอสุดยอดเลย
้ Yes yes give it a
ได้ซื้อแล้วไปอยู่ตรงไหนอ่ะ
เราต้อง equip ก่อนเพื่อน
น่าจะกระเป๋านะ
อยู่ในกระเป๋าอยู่ในกระเป๋าขวามือ
อ๋อ โอเคโอเค
มาฉันซื้อฮิวไว้ทุกคนละ
ฉันดื่มทำโล่ก่อนนี่
จุ๊บแจง
เฮ้ย
จุ๊บแจงจุ๊บแจงมาเร็ว8 วิ
จุ๊บแจงเหลือเวลาไม่มากนะเหลือเวลาไม่มาก
ทันทัน ฉันใส่ของอยู
นี่แห่ละข้างบนใกล้จะถึงแล้ว อิสระอะเอ๊ะ
เฮ้ย
โอ้
เตาย่างเหรอ
อ๋อทำ
เอา
ย่างฟรี
ฮะ
ฮะ
โอ้
โอ
แล้วอ้อ้
ยร้อน ร้อนซะเหลือเกินแล้วเราไปอยู่ตรงไหนได้เนี่ย
โอ้
ตรงที่ไฟไม่ขึ้นตรงที่ไฟไม่ขึ้น
อุ้ย มันคือทุกที่เลย
ไม่ใช่ในดูตะแกรงดีดูตะแกรงดีตะแกรงเป็นสีแดง
อ๋อตะแกรงแดงเดือด
โอ้ตรงกลางห้ามยืนเลยตรงกลาง
เราเหมือนกับแฮมเบอร์เกอร์เลยนี่เราคือแฮมเบอร์ก
จริง
ว้าว
เราแทบจะเป็นแฮมเบอร์กเราชิ้นหนึ่ง
ผมเป็นแฮมเบอร์กแสนอร่อย
4 3 2 1สวบ
จบ
เออ
ฉันพันแผลแป๊บนึงเย
สุดท้ายแล้วก็ไม่ได้เป็นแฮมเบอร์กนะ
้ โหมีของมันดีแบบนี้นี่เองสินะ ยังไงยังไง สบาย
จากอะไร หยุดโอ้ลบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยว้ายมันดูฉัน
อุ้ย พวกเราจะจับมนุษย์เข้าไปทำการทดลอง
ว้า
โอ้ย UFO จับพวกเราไปแล้ว
อย่ามาใกล้ฉันสล็อต
ระวังระวังระวัง
อย่ามาใกล้
เฮ้ยไปจับพี่ไม้ไปแล้ว
อย่ามาใกล้
เฮ้ยพี่โม
อย่ามาใกล้
นายกำลังจะโดนจับอยู่แล้ว
โทษทีฉันมีโล่นะ
ไม่โดน
ฮึบเข้ามาหาฉันไม่ได้หรอกไอ้ UFO ไอ้มะนาวต่างดูสไอ้มนุษย์ต่างดาวอุรุปปุ๊บปึ้มมา
เอ้า โดนได้ไงเนี่ย
โอ้ย เฮ้ย เฮ้ยทางออกอีกแล้วทางออกทางออก this way this way
พี่ไม้อันนี้น่าจะใช่ว่ะพี่ไม้
พี่ไม้หนูว่าใช่
เฮ้ย
<laughs>
ถ้าไม่เชื่อฉันให้คนอื่นไปแทนไหมใครอยากไป
จุ๊บแจงพี่ว่าใช่มันแบบมันบอกขนาดนี้แล้วอะ
กินไปเลยจะกินมันทางออก
เฮ้ยทางออก
มันเป็นคำว่า exit เลยนะ
ใช่เหรอ
เฮ้ย น้ำเสียงไม่เชื่อไปดีกว่า
เออ
ไม่เชื่อ
ไม่เอาอ่ะ
เฮ้ยทางออกทางออกจริง
ทางออก ทางออกทางออก
ฮะ ฮะโอ้โหอะไร
เป็นตัวแตกโอ้โห
โอ้โห
ตัว
<laughs>
เอ็ดตัวนี่คืออะไร
โอ้โห
รอ
ตัวปลิวแบบไอ้เซ็กซี่
ตัวใครปิวโอ้จุ๊บแจงไม่เนียนอ่ะตัวปิวหานี้
กระจุยอ่ะ
ตัวปิวเวอร์
เฮ้ย
อันนี้อะไรเนี่ย
นี่มันบังเกอร์ปะเนี่ยแพลตฟอร์มที่ 77สถานที่พักผ่อนหย่อนใจ
อะไรอ่ะ
เรชรูม
ว้าว
ไม่เลชรูมมันคือห้องคลังของ
เราต้องทำการทำลา ย
พัง
Destroy everything ทำลายทุกอย่างทำลายทุกอย่างทำลายทุกอย่าง
เย่
ก่อนที่จะหมดเวลา โอ้เขาเรียกว่าเป็นห้องระบายอารมณ์นะพี่โม
ใช่
อาส อาส
เดี๋ยวพังรถเนี่ย
ฝั่งฉันพังหมดแล้ว ของพวกนายพังหมดยัง
ให้เหลือกลางไว้เนี่ย
เฮ้ยนั่นน่ะเหลือตัว L อีกตัวนึง
เอาไม่ใช่
โอเค
อ๋อหมดแล้วหมดแล้ว
แล้วหมดแล้ว
ไม่เหลืออะไรแล้วนะ
เออ
ไอ้ปุ่มอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยปุ่ม แพลตฟอร์มที่ 84เอาละห้ามกดปุ่มเด็ดขาด
เอาไงอะเพื่อน
ถ้าใครจะไปกด
ได้ดิ
อืม
ปุ่มมันเป็นยังไงอะ
อืม
เฮ้ยกด
อ้าย
เอาแล้วกูทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ใครอยาก
ทำไมอะ
ไปกด
รู้ฉันก็แค่อยากรู้
ไปแกล้งกันเอ้ยข้างบน
อะไร
โอ้
นิวเคลียร์
โอ้ยระเบิดนิวเคลียร์
แล้วจะหนียังไงอ่ะ
เฮ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไรมันก็แค่ถ้าเกิดว่าเราหลบจากนิวเคลียร์เราจะรอด ใช่ปะ
หลบยังไง
เอามันก็ทำให้เพื่อนเดือดร้อนอ่ะ
ไม่มันไม่เป็นอะไรหรอก โอ้
โอ้ โอ้
ยจุ๊บแจงฉันอยู่ด้วยได้ไหม
ไม่ต้องมายุ่ง
โอ้
เราอยู่ขอบขอบเราจะ
โอ้
โอ้ my god
ปลอดภัยเราอยู่ขอบขอบเราจะ
โอ้
โอ้ย
ปลอดภัยเราอยู่ขอบขอบเราจะปลอดเฮ้ยเฮ้ยจุ๊บแจงเห็นไหมปลอดภัยปะ
อ้า
เออจริงจริง
เฮ้ย
เย้
แต่จุดประสงค์คืออย่ากดดิ
กดทำไมล่ะ
<laughs>
เฮ้ยใครอ่ะ
เหมือนเป็นตัวตลกนะ
คุณฮะ
พวกนายคิดว่าเขาจะฆ่าเราไหม โอ้ยโอ้ย
อุ้ย
มันเหมือนแบบโรงพยาบาลบ้า นี่มันที่เก็บโรงพยาบาลบ้าเป็นตัวตลกบ้าคนหนึ่ง เอ้ยโอ้โห พลังเขารุนแรงมากมีพลังแบบอุ้ย
ไม่ทีเดียวตายเลย
อุ้ยใช่เหรอ
ทีเดียวตายเลย
ฉันจะไม่ยอมตายเด็ดขาดเลยมันหมุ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 นสปริน
โอ้โห
มีพวงด้วยมีพวง
โอ้นึกว่าพัดลมที่บ้าน ไปเรามีเวลาอยู่30วิครับเราจะดูเพื่อนๆทุกคนเอาชีวิตรอดนะครับตามฝั่งของพี่กิตนะครับวิ่งไปเฮ้ยมันโอ้ย
อุ้ย อุ้ยโดดใส่ลูกแจง
มันกระโดดไปหาจุ๊บแจงเลย นี่มันไม่ได้มีแค่พลังแบบพื้นแยกอย่างเดียวแล้วมันมีพลังหมุนพลังกระโดดใส่แล้วก็พลังแบบไม่ให้เห็นไม่เห็นตัว กระโดดไปชาร์จ เฮ้ยหมุนหมุนอะไรขนาดนั้นหมุนอะไรขนาดนั้นพี่ไหมระวังพี่ไหมระวังเพื่อนโอ้โหเฮ้ย
ฉันชิลฉันชิล
เขาเรียกว่ายืนนิ่ง สงบ
สยบไง
สยบตัวตลกอ้า
โอเค
มีคนโดนนะฮะ
โดนไหมล่ะ
เนี่ยนายมายืนกับฉันน่ะฉันยืนอยู่ตั้งนานไม่โดน
ตายเลยเนี่ย ตาย
มาแล้วโดน
เฮ้ย
อะไรอะ
ชั้นที่98
ไม่รู้อ่ะรีบรีบออกก่อน
เฮ้ยมันเหมือนมีทางวิ่งนะ
มีอะไรวิ่งมาใส่เราอะ
ไม่รู้ ระวัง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 
ติดรัน
ใช่เหรอ
วิ่งไปโน้นวิ่งวิ่งไปโน้นวิ่งไปโน้นวิ่งไปโน้น
ไม่รู้วิ่งตามลูกศรไป speedrun
วิ่งแล้ว
ให้รีบวิ่งก่อนที่จะมีตัวอะไรตามพวกเรามาโอ้
วิ่งอยู่
โหโอ้โห โอ้ยไม่ทันอ้อ
เออ
โอ้ทำไมมันโดดไม่ถึงอ่ะ
เอื้อ มีลาวาวิ่งมาข้างหลัง
ลาวาลาวา
รอแล้ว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 
วิ่งต่อไปจุ๊บแจงวิ่งต่อไป เจอทางออกยังเจอทางออกยัง
ฉันรอดแล้วเพื่อน
เฮ้ยดูดิชั้น99นี่คืออะไรอ่ะ
โอ้ยพวกนายฉันลืมกดชูบอะแต่ไม่เป็นไรหรอกพวกนายต้องเอาชีวิตรอดให้ได้ถึงชั้น100นะ
เฮ้ย
โอเค
ชั้นนี้ดูเหมือนกับเป็น
เป็นบอสเหรอเป็นบอสเหรอ
อะไรอ่ะ
ก้อนอะไรไม่รู้ เฮ้ยแต่เหมือนแพลตฟอร์มมันจบแล้วปะ
มันไม่บอก quest อะไรเราอ่ะ
แล้วมันไม่บอกอะไรเลยอ่ะ
ฮะ
เฮ้ยไม่รู้มันมีอะไรให้ขึ้นขึ้นก่อน
เฮ้ยแต่ฝั่งนี้มันมีพื้นแยกอยู่นะ
มันแยกหมดอ่ะ
เอโอมันคืออะไรอะ
ไปเหยียบด้วย
เฮ้ย
เจ็บด้วย
เราต้องขึ้นไปต่อยมันเหรอ
เหยียบขึ้นไปข้างบนไว้ก่อนที่มันจะมีอะไรมามันจุดๆมันเป็นแพลตฟอร์มจุดๆมันต้องใช้เวลาหน่อยพวกนายอาจจะต้องยืนในที่ที่ปลอดภัย
เฮ้ยเฮ้ยกำแพงข้างๆแตกหมดแล้วเพื่อนกำแพงข้างๆแตกด้วย
อ๋อ
เอ้ยเอ้ยเออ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 
เขาเรียกว่าเป็นแบบ เหมือนไร้แรงโน้มถ่วงป่ะอันเนี้ย
โอ้
ไอ้เจ้า
แล้ว
Gravity Zero เห
ก้อนนี้มัน
ไงอ่ะ
รอ
ทำให้ผนังแล้วก็กำแพงไร้แรงโน้มถ่วงแล้วดูดิพื้นก็ค่อยๆแยกออกไปพวกนายมีเวลาแค่10 กว่าวิเท่านั้นในการที่จะเอาชีวิตรอดพยายามอย่าโดนแหลมๆแล้วก็พยายามอย่าเข้าไปข้างในตัวไอ้ก้อนนี้
เฮ้ย
เออมันหมุนมันหมุนมันหมุนใหญ่เลย
ด้วย เฮ้ยมันหมุนแรงขึ้นมันหมุนแรงขึ้น
ไม่ใช่ว่ามันจะระเบิดเหรอ
โอ้โห
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
What
อะ
กลับไปที่แพลตฟอร์มจุ๊บแจงพยายามหาทางไปที่ลิฟต์
อยู่ไหนอะ
เอ๊ะ
ฉันไม่รู้พวกนายมีเวลาแค่40 วิเท่านั้นในการที่จะหาทางกลับไป
มันจะเป็นแท่งแท่งแท่งอยู่อะแท่งแท่ง
กำลังไป
ใช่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 เป็นแท่งอยู่
อ๋อ
ไปพี่โมไปไปไป
วิ่งอยู่
พี่กิดวิ่งไปข้างหน้านั่นเลยนั่นน่ะ พี่ไม้นายเหลือเวลาแค่นิดเดียวกลิ้งทุกคนต้องพยายามกลิ้ง
ไอ้ข้างล่างนั่นอะไรอ่ะ
ฉันกิ้งอยู่
ฉันคิดว่าน่าจะเป็นไอ้ที่ตัวตลกมันกระแทก กล้องใส่แล้วปะ
อ๋อ
ค้อนอะ
ตั้งแต่ชั้นนู้น
เออ มันยังคงกระเทือนมาถึงชั้นนี้จุ๊บแจงกลิ้งต่อไปเรื่อยๆ
ฉันถึงแล้ว
7 6 5
ถึงแล้วถึงแล้ว
อ๋อ
เออ
4 3 2 1เฮ้ย
เอาแล้วเป็นไงต่ออะ
เฮ้ยเฮ้ยมันแพลตฟอร์มค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆอะ
ออกแล้วปะ
ออกยังพวกเราออกเถอะอุ้ย
เฮ้ย
ชั้น100 แล้ว
โอ้
ชั้นที่100แล้ว
มีปุ่มเขียวปุ่มแดงเอ้ยปุ่มแดงปุ่ม
เดี๋ยวทุกคนดูข้างบนดิ
น้ำเงิน
ฮะ
What
กูเลยน่ะ
แต่ว่ามันไม่มีแล้วไงพี่ไม้ถ้าพวกนายตอบถูกพวกนายจะสามารถออกไปจากที่นี่ได้
เอาละแดงหรือฟ้า
ต้องแยกกันไปสองฝั่ง ฉันคิดว่านะหรือเรากดด้วยกันได้อ๋อมันต้องกดด้วยกันเลยพวกนายคิดว่าblue หรือ red เอ๊ะ
อ่ะ
อ่ะผมยังไม่ได้กดอะไรเลย
กดไหม
ผมยังไม่ได้กดเลย
ไม่รู้อะ
แล้วกดเลยไหมล่ะ
อ่ะผมกดบูไปแล้วอ่ะ
เอ๊ะ
กลัว
ฉันก็กลัวเหมือนกันพวกเรามาถึงชั้น100แล้วอะ
ไม่นะ
ยังไง
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
มีคนกดเลสเหรออันเนี้ยหมายถึงยังไง
เฮ้ยเฮ้ยนี่ประตูเปิดแล้วประตูเปิดแล้ว
เฮ้ยแต่มันมีตัวอะไรมายืนอยู่ไม่รู้กันดั้มอ่ะ
ไปเลยไปเลยไปเลย
เฮ้ย
อ้า โอ้ไม่
เฮ้ย
พวกนายเปิดหุ่นยนต์ออกมา นี่ไม่ใช่ทางออกแต่เป็นโรงเก็บหุ่นยนต์
ฮะ
ให้กด มีคนกดบลูไง
อุ้ย เอาชีวิตรอดจากหุ่นยนต์ใน3
โอ้โห
นาที
แอสเซนตรอน
และพวกนายอาจจะสามารถออกจากที่นี่ได้นี่คือบอสตัวที่น่ากลัวที่สุดของแพลตฟอร์มนี้
บ้าหรือเปล่า
ฉันตาย
โอ้โห3 นาที
โอ้โห
โอ้โหมันยิง missile ได้ด้วยบุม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 
ถ้าเกิดเรากดสีแดงจะเป็นยังไงเนี่ยอยากรู้เลยนี่กดสีน้ำเงินนะเนี่ย
ไม่แน่นะถ้าเกิดกดสีแดงอาจจะระเบิดทั้งแพลตฟอร์มก็ได้
ไม่ใช่ว่า
มีคนที่อยากเอาชีวิตรอดอยู่
ไม่ใช่ว่ามีคนกดแดงไปก่อนแล้วเหรอ
เมื่อกี้ฉันกดฟ้าไม่รู้อ่ะ
โอ้ดูพี่กิตครับพี่กิตชิวๆฮะ ชิวๆไม่สนใจเลยนะโอ้ <laughs> ชิวมากปะโดนผ่าไปแล้วหนึ่ง
คิวเลยคิวเลย
ให้รอดเอาให้รอดพี่โมสู้
โอ้ย
เฮ้ยพี่ไม้กำลังฮิวตัวเองอยู่ ดีนะเนี่ยพวกเราซื้อยาฮิวกันมา
ฉันเหลือ10นี่
โอ้ย
ยังเหลือใครรอดอยู่บ้างมีพี่โม่รอดพี่ไม้รอด
อุ้ยอุ้ยจะไม่รอดแล้วเนี่ย
เหลือ2 นาที
แค่2 คนเท่านั้น
มันนานมากเลยนะเพื่อนนะ
เวลา2 นาทีฉันเชื่อมั่นในพวกนายเราฝ่าฟันกันมาเกือบ2 ชั่วโมงแล้วที่เล่นแพลตฟอร์ม 100นี้
โอ้ย
เออ
เหลือ10เหลือ
แอสเซนจอน
พี่โมฮิว
โอ้ยไม่ทันเออ
พี่ไม้เหลือแค่นายคนเดียว
พี่ไม้มีฮิวไหม
ฉันฮิวเสร็จแล้วนี่ไง
อุ๊ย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 
โอ้โห
อย่าโดนแม้กระทั่งเลเซอร์ชิ้นเดียว เลเซอร์ชิ้นเดียวก็ห้ามโดน
ไม่มีทางรอด กระทืบ
กระโดดโอ้โห
โอ้โห
เวลาอีก1 นาทีครึ่งนะครับ
อ้าย
พี่ไม้จะสามารถรอดได้ไหมแล้วนั่นมันเอาอะไรออกมา
เออไม่รู้
นั่นมันคือโอ้โหน้ำกรด
น้ำกรดน้ำกรด
น้ำกรดพี่ไม้ระวัง
พี่ไม้ฮิวอีกได้เปล่าฮิว
เอาอะไรไปรอดปะเนี่ย
สวนเข้าไปปะ
มันขึ้นได้ไหม
โอ้
แน่ใจเหรอว่ามันจะรอดได้โอ้โห
เฮ้ยอย่า
มันมีเลเซอร์อยู่นะพี่ไม้
น้ำเขียวมาแล้วนะ
เฮ้ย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 แต่หลบ
เฮ้ยรอดว่ะ
น้ำกรดได้หลบน้ำกรดได้
เฮ้ย
เฮ้ยรอดว่ะ
เฮ้ย
มันกระทืบมาแล้วพี่ไม้นายต้องโอ้โหกระโดด
โดนหน่อยโดนหน่อยโดนหน่อย
โอ้โห อ่า
แล้วลงมาทำไม
แล้วกระโดดลงเฉยเลย
ทำไมต้องลงมา
เฮ้ยเกิดได้อยู่
โธ่พี่ไม้ลงมาทำไมเนี่ย
เฮ้ยรอเวลาหมดก่อนรอเวลาหมดรอเวลาหมด
5 4 3 2 1เป็นไง เฮ้ยเฮ้ยหุ่นยนต์หมดฤทธิ์แล้ว
โยนไป
เฮ้ยมันถอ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 ยไปไหนอะ
มันเดินถอยอะ
มันเพราะมันพังเลย
ข้ายอมแพ้แล้ว
เฮ้ยแล้วมันก็ชัตดาวน์ตัวเอง แต่ที่นี่ไม่มีใครรอดแล้ว
No one
แพลตฟอร์มขึ้นไป
มันเขียนว่า no one no
อีกครั้งแต่ไม่มีใครรอดอ่ะ โอ้เท่ากับว่าในชั้นที่100นี้คือชั้นที่เราจะออกไปข้างนอกได้แล้วสินะ
เฮ้ยนี่แพลตฟอร์มนี่แพลตฟอร์มกำลังจะอีก27 วิรอแป๊บนึง
พวกนายกดเกิดกันได้ไหมอ่ะ
ก็ได้เลย
กดแล้วกดได้
กดไปแล้วกดไปแล้ว
โอเคมาลุ้นกันว่าเราจะเจอฉากจบไหมหรือว่าเราจะออกจากแมปนี้ เฮ้ยแพลตฟอร์มลอย
เอาไปไหน
<laughs>
แต่ไม่มีคนอยู่นะแต่แพลตฟอร์มลอย
เฮ้ยมันลอยขึ้นไปแบบสูงเลยอ่ะเฮ้ยออกไปข้างนอก
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยออกแล้วออกแล้วอะฮะ
ก็ว่าออก
เฮ้ยออกจริงเหรอ
ฮะ
ใช่เหรอ
ไปข้างนอกไง
เฮ้ยแต่มันดูบรรยากาศมันเหมือนด้านนอกอยู่นะ
เออมันเหมือนไม่มีต่อแล้วอะ
เย้
ว้าว
ว้า
เฮ้ย
ว
อย่าระวัง
ไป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 
ไม่ไหว
อุ้ยมีหีบสมบัติด้วยเฮ้ยมันค่อยๆต่อบันไดให้กับผู้ชนะ
เฮ้ย
โอ
สุดยอ้ ดแล้วชนะ4 คนนะฉันล่ะ
ว้าวนายลืม
นี่ไงพื้น
ว้
กดเกิดไง
ผิว
าว นี่ก็ถือว่าพวกเราสามารถเอาชีวิตรอดและออกมาจากลิฟต์ที่มีคำสั่งโหดๆนะคะถึง100
surface แล้วพื้นผิว
ชั้น
เย
ยาฮู
้
เก็บของเก็บของ
เย้
เฮ้ยมีสมบัติมีสมบัติ
เก็บเลยเก็บเลยคนละอันคนละอันโหและแป้งคิดว่านะเขาน่าจะมีแบบพื้นที่ของพื้นที่หิมะอีกนะก็เอาเป็นว่าแบบนี้สนุกมากๆนะคะยิ่งเล่นกับเพื่อนๆเนี่ยยิ่งสนุกใครที่ชอบเกมนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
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 โอเค
รับมือกับผู้ช่วยของฉันได้ดี
โอ้ เฮ้ยมันมีต้นคริสต์มาสกับขนมผิงด้วย
อ๋อนี่ปืนนี่ปืนปืน
ปืนอยู่นี่ปืนอยู่นี่
ข้างหลังข้างหลังปืน
จัดการมันจัดการมัน
ฉันยิงแล้ว
เอ้ยฉันเข้าไม่ได้
โอ้ยยิงขนมผิงยิงขนมผิง ฉันไม่สนแล้วฉันจะเอาปืนอันนั้นออกมาใช้
ฉันจะดูสถานการณ์